สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Sukhoi su-57 ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่จากรัสเซีย ที่กำลังสร้างความสนใจอย่างมากในอเมริกา จะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันเลย Exterior ภายนอก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก su-57 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยลาดเอียงเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ตัวลำทำจากวัสดุผสมที่เบาแต่แข็งแรง ปีกรูปทรงคล้ายสามเหลี่ยมเสริมความคล่องตัวในการบินและแน่นอนออกแบบมาให้ล่องหนต่อเรดาร์ Performance สมรรถนะ su-57 ใช้เครื่องยนต์ทรงพลังแบบใหม่ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ Mach สองจุดศูนย์ และยังมีระยะปฏิบัติการกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตร พร้อมระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลทำให้บังคับได้แม่นยำและลื่นไหล Interior ภายใน ภายในห้องนักบินของ su-57 ทันสมัยมากจอแสดงผลแบบสัมผัส HUD และระบบช่วยนักบินอัตโนมัติรวมทั้งเก้าอี้ดีดตัวที่สามารถทำงานได้แม้ในสภาวะเร่งด่วน cockpit ออกแบบมาให้สบายและรองรับภารกิจระยะยาว Safety Feature ระบบความปลอดภัย เรื่องความปลอดภัย su-57 มาพร้อมระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบป้องกันการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ รวมถึงระบบรบกวนเรดาร์และคลื่นวิทยุ มีระบบดีดตัวอัตโนมัติและมีการเสริมเกราะในจุดสำคัญของเครื่อง Prices ราคา ราคาของ su-57 อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้ง ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบล่องหนรุ่นอื่น ๆ ในตลาด และนี่ก็คือภาพรวมของ Sukhoi su-57 ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ล้ำอนาคตจากรัสเซีย ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก โดยเฉพาะในอเมริกา หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ su-57 เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Sukhoi su-57 ปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่จากรัสเซีย ที่กำลังสร้างความสนใจอย่างมากในอเมริกา จะเจ๋งขนาดไหนไปดูกันเลย Exterior ภายนอก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก su-57 มาพร้อม